บนแล้วจำไม่ได้ แก้อย่างไรดี เมื่อได้สมความปรารถนาแล้วลืมไปแก้บน หรือบางทีก็จำไม่ได้ด้วยซ้ำว่าเคยไปบนบานที่ไหนไว้บ้าง ส่งผลให้ชีวิตช่วงนี้ทำอะไรก็ติดขัดไม่ค่อยราบรื่น เชื่อว่าหลายคนคงคิดหาทางแก้ไม่ตกเลยค่ะ และไม่รู้ว่าจะทำอย่างไรดี ทำแล้วชีวิตจะดีขึ้นได้ ว่าแต่จะต้องทำอย่างไรบ้าง วันนี้ทางช่อง108 sara ก็ได้ไปหาข้อมูลดีๆ มาฝากท่านผู้ชมอีกเช่นเคยค่ะ จะต้องทำอย่างไรบ้าง ตามมาดูกันเลยนะคะ วิธีการถอนคำอธิษฐานแก้บนที่จำไม่ได้ด้วยบุญ ในครั้งนี้จะหมายรวมถึงการสาบานหรือไปสาปแช่งใครต่อใครที่เคยโกรธแค้นเคืองไว้ด้วยเช่นกันค่ะ ตั้งจิตให้มั่นคงเสียก่อน แล้วกล่าวนะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ 3 จบ แล้วกล่าวว่า ข้าพเจ้าชื่อและนามสกุลอะไรก็กล่าวไปนะคะ ด้วยสัจจะอธิษฐานทั้งในอดีตชาติและชาตินี้ เรื่องอะไรก็กล่าวไปค่ะ เอาที่จำได้ ถ้าจำไม่ได้ก็ไม่ต้องพูดถึงนะคะ สิ่งของใดๆที่ได้บนบาน สาบาน สาปแช่ง ที่จำได้ก็ดี และจำไม่ได้ก็ดี วันนี้มาถึงบัดนี้ข้าพเจ้าขอถอนคำอธิษฐาน บนบาน สาบาน คำสาปแช่งทั้งหมด ถวายแก้บนทั้งหมด ณ บัดนี้ ขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ เจ้ากรรมนายเวร ดวงจิตวิญญาณทั้งหลาย โปรดมารับ อโหสิกรรม และโปรดสงเคราะห์ตามความประสงค์ของข้าพเจ้า โปรดถอนตัวจากอุปสรรคทั้งปวง ทั้งในเรื่องการงาน การเงิน สุขภาพ ขอโปรดเมตตาให้ข้าพเจ้าได้พบแต่กรรมดี บุญกุศลที่ลูกเคยทำมา ขอให้ลูกมีความสุข ความเจริญรุ่งเรือง ตามความประสงค์ของข้าพเจ้าในครั้งนี้ด้วยเถิด หรือจะเตรียมของไหว้บูชาก็ได้ค่ะ สิ่งที่ต้องเตรียมในการไหว้บูชาได้แก่ 1. พระพุทธรูปปางสมาธิ 1 องค์ 2. ผลไม้ 5 หรือ 7 อย่าง แต่ใน 5 หรือ 7 อย่างนั้น ต้องประกอบไปด้วยกล้วยน้ำว้า 1 หวี มะพร้าว 1 ลูก สับปะรด 1 ผล และผลไม้ตามฤดูกาลอีกค่ะ 3. หมากพลู บุหรี่ 5 มวน 4. พวงมาลัยดอกดาวเรือง 3 พวงค่ะ 5. น้ำแดง 1 ขวด น้ำเขียว 1 ขวด 6. น้ำเปล่า 1 ขวด 7. เทียนขาว 2 เล่ม 8. ธูป 16 ดอก จัดเตรียมเครื่องเซ่นไหว้วางไว้ให้เรียบร้อย จากนั้นจุดธูป 16 ดอก และกล่าวตามดังนี้เลยนะคะ ข้าพเจ้าชื่อ นามสกุล และให้กล่าววันเดือนปีเกิดด้วยนะคะ ขออัญเชิญองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้ามาเป็นประธานและสักขีพยาน ตลอดทั้งอัญเชิญเทพ เทวา และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย รวมทั้งเจ้าที่เจ้าทาง เจ้าป่าเจ้าเขา ให้มารับเครื่องสังเวย เครื่องสักการะที่ลูกได้จัดถวาย เนื่องจากว่าลูกเคยบนบานมานานแล้ว จนถึงปัจจุบันทั้งหลายทั้งปวง ทั้งที่จำได้และจำไม่ได้ก็ดี ทั้งที่สำเร็จหรือไม่สำเร็จก็ตาม ก็ขออัญเชิญให้มารับเครื่องแก้บนทั้งหลายเหล่านี้ เมื่อท่านทั้งหลายได้รับแล้ว ลูกขอถอนคำสาบานทั้งหมดขอให้สิ้นสุดณวินาทีนี้เป็นต้นไปด้วยเถิด พอพูดจบก็กล่าวสาธุ สาธุ สาธุ แล้วให้ท่านทำการปักธูปลงในกระถางทันทีเลยค่ะ จะอย่างไรก็ตาม เรื่องทั้งหมดนี้ก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลเท่านั้นนะคะ จบคลิปนี้แล้วคงต้องลากันไปก่อน ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้า อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ